ครับก็สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับที่ รับชมในช่องของ สวนเกษตรวันหยุดนะครับทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ วันนี้นะครับจะมาเสนอ ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้นะครับในช่วงหน้าแล้งว่า จะปลูกต้นไม้อย่างไรให้ประหยัดน้ำและก็มีอัตราการรอดที่ สูง นะครับซึ่ง ผมจะนำเทคนิคดีๆนะครับมาฝาก พี่น้องเกษตรกรและก็ผู้ที่สนใจทุกท่านได้ มารับชมรับฟังกันในวันนี้นะครับครับ อุปกรณ์ในการที่จะปลูกต้นไม้นะครับก็ไม่มีอะไรมากก็คือมี ต้นไม้ที่เราชำไว้แล้วนะครับก็คือติดเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือชำแล้วก็พร้อมที่จะลงปลูกได้เลยนะครับตัวที่สองก็คือเป็น ต้นกล้วยที่สับแล้วนะครับต้น ต้นกล้วยตัวนี้นะครับที่ที่ผมนำมาสับสับเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะเอาลงหลุมนะครับต้นกล้วยตัวนี้นะครับผมจะนำมาใช้ในการ เพื่อรองก้นหลุมนะครับเพื่อให้ ต้นไม้เนี่ย เวลาเรารดน้ำไปแล้วเนี่ย มันสามารถที่จะ ดูดน้ำซับน้ำไว้นะครับเพื่อ หล่อเลี้ยงต้นไม้ที่เราปลูกลงไปในใต้ดินในช่วงหน้าแล้งได้เป็นอย่างดีนะครับก็ ลองดูนะครับว่ามันจะเป็นผลอย่างไรซึ่งต้นกล้วยนะครับที่เรามันนำมาใช้เนี่ยจะดูดซับน้ำได้ดีเป็นอย่างมากเลยครับในช่วงหน้าแล้งที่น้ำที่เรารดลงไปเนี่ยก็จะไม่ระเหยออกมานะครับซึ่งในการนำมารองก้นหลุมเนี่ยจะมีวิธีการอย่างไรเดี๋ยวก็คอยรับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะนำดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับตัวที่สองก็คือขวดน้ำขวดน้ำเปล่านะครับ ขวดน้ำจะถ้าเอาเป็นแบบท่านจะใช้ขวดสำหรับขวดน้ำนี่ครับท่านจะใช้ แบบไหนก็ได้ครับจะขวดน้ำเนี่ยจะ เปิดฝาออกนะครับเปิดฝา ออกแล้วก็ ด้านข้างเนี่ย จะเจาะรูนะครับเจาะรู เราใช้ตะปูหรือใช้มีดจิ้มนะครับด้านข้างก็ได้นะครับ เนี่ยครับเป็นรูอยู่นะครับเอามีดจิ้มหรือเอาตะปูเจาะก็ได้นะประมาณสักสิบถึงยี่สิบรูนะครับ ด้านข้าง ด้าน ก้นของขวดนะครับก็ผมก็จะ ตัดให้เป็นแบบนี้นะครับ ตัดให้เปิดออกเนี่ยแต่ไม่ไม่ขาดออกจากกันนะครับ ตัดให้ประมาณนี้นะครับเพื่อ เวลาที่เราใส่ลงหลุมแล้วเนี่ยมันจะ สามารถทำให้เรารดน้ำได้สะดวกมากขึ้นนะครับเราก็เริ่มต้นกันเลยนะครับหลุมนะครับหลุมเราจะ ขุดหลุมประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบ เซนนะครับความกว้างความลึกก็แล้วก็แล้วแต่แต่ว่าผมใช้ความลึกประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะครับอันนี้ผมเอาน้ำรดลงไปก่อนนะครับก่อนที่จะปลูกนะครับ ครับขั้นตอนแรกก็คือเราก็จะใช้ ต้นกล้วยสับนะครับที่เราสับไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เอาลงไว้ในหลุมเลยนะครับลงไว้เลย ครับขั้นตอนแรกคือการนำกล้วยสับลงหลุมให้เรียบร้อยนะครับซึ่งกล้วยสับเนี่ยเราจะใช้มากหรือน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ หลุมที่เราได้ขุดไว้หรือก็ ความต้องการของเรานะครับแต่ถ้าจะให้ดีคือให้ใส่ถ้าหลุมไม่ลึกไม่กว้างมาก ก็ใส่สักประมาณเนี่ยถ้าเป็นคู่ถังขนาดนี้ใส่สักครึ่งคู่ถังหรือหนึ่งคู่ถังไม่เกินนี้นะครับเพราะว่าถ้าใส่มากเนี่ย ผม อาจจะทำให้ หลังจากที่เราปลูกแล้วเนี่ยความร้อนในหลุมนะมันเยอะเกินทำให้ความร้อนมีผลกระทบกับพืชที่เราปลูกได้นะครับจึงให้ใส่ไม่ต้องมากแต่ว่าก็ไม่น้อยเกินไปเพราะว่าในส่วนของ ต้นกล้วยสับเนี่ย จะมีประโยชน์ในการดูดซับน้ำนะครับกับน้ำที่เราลดลงไปนะครับเพื่อให้ รากพืชได้เจริญเติบโตนะครับซึ่งหลังจากที่ เราปลูกไปได้นะครับประมาณสักสองเดือนสามเดือนเนี่ย รากของต้นไม้เนี่ยก็น่าจะเจริญเติบโตได้ในระดับหนึ่งซึ่งสามารถหาเลี้ยง ตัวเองได้ในลำดับต่อมาเราก็จะเอาต้นพืชลงต้นพันธุ์ที่เราเตรียมไว้นะครับลงไปปลูกครับในหลุม หลังจากที่เราเอาต้นไม้ลงในหลุมแล้วนะครับเราก็จะสังเกตว่าต้นไม้จะอยู่บนต้นกล้วยนะครับที่เรากล้วยสับนะครับที่เรา ได้เอาลงหลุมไว้แล้วนะครับซึ่งกล้วยสับนี้จะซับน้ำได้เป็นอย่างดีนะครับทำให้ต้นไม้เนี่ย สามารถมีน้ำหล่อเลี้ยงที่จะเจริญเติบโตในช่วงหน้าแล้งได้ ในระยะหนึ่งนะครับซึ่งสามารถที่จะ ประคองตัวเข้าสู่หน้าฝนได้แล้วก็เจริญเติบโตในหน้าฝนได้ต่อไปนะครับต่อมานะครับหลังจากที่เรานำต้นพันธุ์นะครับที่เราเตรียมไว้แล้วเนี่ยลงหลุมเรียบร้อยแล้วเราก็นำขวดนะครับ ขวดที่เราเตรียมไว้นะครับเนี่ยขวดนี้นะครับที่เราเตรียมไว้เนี่ย เอาหัวหัวที่ด้านที่เรา เปิดฝาออกเนี่ยเอาลงด้านข้างของ ต้นไม้นะครับเพื่อที่จะ เป็นที่ระบายอากาศแล้วก็ที่รดน้ำลงไปให้ให้ถึงสู่ด้านล่างนะครับให้ถึง ต้นกล้วยสับที่เราเตรียมไว้นะครับเอาลงอย่างนี้ครับ ครับหลังจากที่เอาขวดวางเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาดินกลบ ขวดแล้วก็ต้นไม้นะครับที่เราปลูกให้เรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะนำน้ำมารดต่อไปครับ เอาละครับเมื่อเรากลบหลุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้ ต้นไม้ที่ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับข้างๆจะเป็นขวดน้ำนะครับซึ่งเราจะใช้ในการที่จะ รดน้ำลงไปด้านล่างนะครับเพื่อให้น้ำเนี่ยสามารถซึมลงไปสู่ด้านล่างได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วขวดน้ำเนี่ยก็จะมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อเมื่อนานๆไปนะครับคือต้นกล้วยสับที่อยู่ด้านล่างเนี่ยเขาจะเริ่มเปื่อยยุ่ยแล้วก็จะมีความร้อนออกมานะครับซึ่งขวดน้ำเนี่ยจะสามารถระบายความร้อนของ ต้นกล้วยซึ่งเป็น ตัวที่รองอยู่ด้านล่างของต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ย ระบายความร้อนออกมาเพื่อที่จะไม่ให้ ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยได้รับผลกระทบจากความร้อนที่เกิดจากการหมักนะครับของต้นกล้วยที่อยู่ของกล้วยสับนะครับที่อยู่ด้านล่าง จึงทำให้ต้นไม้สามารถเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ความร้อนที่ เกิดจากกระบวนการหมักของ ต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยสับเนี่ย ไม่กระทบกระเทือนกับรากของต้นไม้นะครับจึงทำให้เขา เติบโตได้ดีแล้วก็ ผ่านพ้นในช่วงหน้าแล้งไปได้อย่างสบายๆเลยครับในการรดน้ำนะครับผมจะรดน้ำให้ดูนะครับว่ามีวิธีการรดน้ำอย่างไรนะครับ เราจะรดด้าน ด้านหน้าก็ได้นะครับหรือเราจะรดตรงที่ขวดอย่างเดียวก็ได้นะครับแต่ว่าถ้า มีน้ำไม่มากนะครับให้ลดให้รดลงไปที่ในขวดเลยนะครับจะได้ ไม่สูญเสียน้ำเพราะว่าการรดลงไปในขวดเนี่ยน้ำจะถึงด้านล่างเลยนะครับแล้วแล้วเราก็ลดการสูญเสียน้ำแล้วก็ป้องกันการระเหยจากน้ำด้านบนได้ด้วยนะครับรดอย่างนี้ ครับในการรดน้ำเราจะยดรดน้ำนะครับจากผิวด้านบนหรือว่ารด ลงไปที่ขวดเลยก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะรดลงไปที่ขวดเลยเพื่อลดการสูญเสียน้ำนะครับเพื่อ ลดการระเหยของน้ำจากด้านบนนะเพราะว่าการรดลงจาก เข้าไปในขวดโดยตรงเนี่ย จะทำให้น้ำเนี่ยลงไปสู่ด้านล่างได้โดยตรงแล้วก็น้ำเข้าไปถึงราก ของต้นไม้ได้เลยนะครับไม่ต้องรอซึมลงจากด้านด้านบนลงด้านล่างนะครับ ซึ่งการปลูกวิธีนี้จะประหยัดน้ำได้เป็นอย่างดีแล้วก็ต้นไม้ได้รับน้ำ ในปริมาณที่เพียงพอตามที่เราลดลงไปนะครับก็ประมาณถ้าปลูกวิธีนี้นะครับผมจะลดน้ำประมาณสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ถึงรดครั้งหนึ่งครับลดในปริมาณที่ ประมาณสัก หนึ่ง ครึ่งคู่ถังนะครับหรือหนึ่งคู่ถังก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ปริมาณน้ำที่เรามีแล้วก็เราก็ดูได้ว่าเราลดไป หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้ปริมาณน้ำเท่านี้เราพอไหมนะครับก็ถ้าต้นไม้เหี่ยวเราก็เพิ่มปริมาณน้ำเข้าไปแต่ว่า ถ้าต้นไม้ไม่เหี่ยวก็ถือว่าปริมาณน้ำใน ขณะที่เราลดเนี่ย เพียงพอกับต้นไม้ที่เราปลูกแล้วนะครับแล้วก็ เหมาะกับท่านใดที่ซื้อต้นไม้แพงๆมานะครับแล้วก็ต้องการที่จะ ปลูกลงดินเลยเนี่ยก็ให้ใช้วิธีนี้ลองดูนะครับเพื่อ ที่จะทำให้ต้นไม้นะเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็มีน้ำ ที่เพียงพอกับความต้องการของพืชแล้วก็ เหมาะกับท่านใดที่ มีน้ำไม่มากนะครับในช่วงฤดูแล้งแล้วก็ต้องการประหยัดน้ำต้องการปลูกต้นไม้ให้สามารถ รากแผ่ขยายได้ในช่วงหน้าแล้งเพื่อที่จะให้เขาได้ เติบโตไปในช่วงฤดูฝนได้นะครับลองใช้วิธีการนี้ดูนะครับว่า เป็นวิธีการที่ไม่ยุ่งยากแต่ว่า ผมทำมาแล้วก็ประสบความสำเร็จในระดับที่น่าพอใจเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าผมก็ มีน้ำไม่เยอะนะครับก็ใช้วิธีการนี้ในการปลูกก็ประสบความสำเร็จในระดับที่ ดีมากเลยนะครับก็ เสนอเป็นวิธีการหนึ่งในการเป็นทางเลือกของพี่น้องเกษตรกรในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับขอให้พี่น้องเกษตรกรทุกท่านโชคดีและร่ำรวยมีเงินทอง ทุกท่านในวันสงกรานต์นี้นะครับขอบคุณครับ